ดวงจะหล่นลงมาถึง4เท่า
โอ้
นะครับในดวงปีหน้าตามคัมภีร์โหราศาสตร์อินเดียนะครับอยู่ในตำแหน่งมรณะ
สี่เท่า เออ
มรณะเรื่องอะไรเราเห็นความสำเร็จแต่เห็นยากถ้าไม่สังเกต
อืม
ก็คือความสำเร็จมีแต่ว่าถ้าไม่สังเกตดีๆเรามักจะคิดว่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูมณี Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่แอลได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์นะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตปี 64 นี้ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภและอัญมณีเสริมดวงนะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ เป็นเกียรติอย่างมากนะต้องขอบคุณคุณแอลด้วยที่ได้มีโอกาสมาพบกับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับสำหรับห่วงเวลาที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ โอ้ขอบคุณ ค่ะ
ก็คืออีกไม่กี่วันก็จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่
ค่ะ
ปีใหม่เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มต้นกับชีวิตใหม่นะครับ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ มอบของขวัญให้กับบุคคล แล้วก็ในช่วงเวลานี้หลายๆคนก็ยังสนใจในเรื่องดวงชะตาของตัวเองอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเองบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน อยากรู้ไหมครับ
อยากรู้มากๆเลยค่ะ
การเงิน
ค่ะ
นะความรักหรือว่าวิธีการที่จะทำให้ตัวเองนั้นเข้าถึงโชคลาภได้
ค่ะ
อันนี้หลายๆท่านก็อยากรู้กัน สิ่งหนึ่งที่เราจะคุยกันวันนี้เราจะเจาะกันในเรื่องของการงานก่อนนะครับ12ราศีเลยคุณแอลอยู่ราศีไหนครับ
เป็นราศีมังกรค่ะ
ชาวราศีมังกรวันนี้เราจะคุยกันทั้ง12ราศีในเรื่องการงานก่อนเลย
ค่ะ
การงานเนี่ยคุณแอลว่าสำคัญไหม
โอ้สำคัญมากๆเลยค่ะ
ยุคนี้คนที่ทำงานไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ถ้าเป็นแนวนะคะถ้าทำงานไม่ได้นี่คือด้อยค่าเลย <laughs> เพราะว่า
เราจะไม่มีคุณค่าในตัวเอง
ใช่
เราจะไม่มีตังค์ใช้
เอาถูกต้องนี่ประเด็นหลักเลยล่ะค่ะที่ไม่มีค่าเพราะไม่มีเงินค่ะ
ครับ เพราะว่าปกติก็เป็นคนมีค่าอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะมีค่าใช้จ่าย
ค่าน้ำ ค่าไฟ
ใช่มีค่าใช้จ่ายเยอะมาก
ค่าใช้จ่ายใช่ไหม เพราะนั้นเราไม่มีแม้แต่ไม่มีเงินสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆเราไม่สามารถกตัญญูได้
ค่ะ ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะซื้ออะไรที่พ่อแม่ต้องการให้กับคนที่เราห่วงใยได้เลยใช่ไหมครับเพราะนั้นเรื่องของการงานการเงินเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ท่านครูเนี่ยหรือหลักวิชาโบราณเขาบอกว่าสู้จนตัวตายก็ไม่รวย
อืม
ถ้าอาชีพขัดกับดวง
ค่ะ
ก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินนั่นความหมายนี้หมายความว่าบุคคลเรานั้นเนี่ยจริงๆก็มีอยู่2เรื่องที่ต้องเอาใจใส่
ค่ะ
1ก็คือเราควรทำอาชีพอะไรเพื่อให้เหมาะกับตัวเราเอง
ค่ะ
2ก็คือตัวเรานั้นเนี่ยมีดวงหนุนที่จะทำอาชีพอะไรก็ได้ในโลกที่เราทำอยู่มีดวงหนุนให้เราทำอย่างราบรื่นหรือเปล่า
อือฮึ อืม ค่ะ
ในส่วนแรกที่ว่าเราควรทำอาชีพอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องยากที่จะคุยกันผ่านทีวีแต่ว่าดวงของเมืองดวงของฟ้าที่จะหนุนเราเพื่อให้เราทำธุรกิจการงานได้อย่างราบรื่นเนี่ยอันนี้เนี่ยเราจะคุยกันวันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
Okay.
ตื่นเต้นจังเลย
พร้อมหรือยังท่านผู้ชมนะฮะท่านไหนที่อยู่ราศีอะไรก็เตรียมตัวเตรียมใจกันเรามาเริ่มกันที่ราศีแรกก่อนเลยผมขออนุญาตไม่เรียง
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
นะเราจะไม่เรียงราศีเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
<chuckles>
นะเราขยี้กันทีละนิดนะราศีแรกที่มีสภาวะที่จะต้องเอาใจใส่เรื่องหน้าที่การงานเป็นอย่างยิ่ง
ของปี64นะคะ
ของปี 2564 ที่จะมาถึงนะครับก็คือราศีพฤษภเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณวันที่
ค่ะ ค่ะ
15 พฤษภาคมถึงวันที่
ค่ะ
15 มิถุนายนนะก็คือประมาณนี้อาจารย์มงกุฎใช้คำว่าประมาณนี้เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังเกี่ยวข้องกับว่าเกิดกี่โมงเกิดตอนไหน
อ๋อ อืมค่ะ
นะครับก็ต้องไปผูกดวงดูแต่ว่ากลมๆคร่าวๆเนี่ย
ค่ะ
15 พฤษภาถึงประมาณวันที่
อืม
14 หรือ
10
15 เดือนมิถุนายน
มิถุนาพฤษภามิถุนา
ดาวสุริยเทพในดวงเกิดก็จะอยู่ที่ราศีพฤษภ
ค่ะ
ราศีพฤษภเนี่ยถ้าในปีหน้าเกิดไปทำงานสายดวงจะหล่นลงมาถึง4เท่า
โอ้
นะครับในดวงปีหน้าตามคัมภีร์โหราศาสตร์อินเดียนะครับตามหลักวิชาดวงขุมทรัพย์เนี่ยชาวราศีพฤษภดวงหน้าที่การงานติดลบ4เท่า
4 เท่าค่ะ หมายถึงดวงไม่ค่อยดีในเรื่องของการงานฉะนั้นอย่าทำอะไรผิดพลาดต้องรอบคอบ
ดวงไม่ค่อยดีใช่ครับ ความผิดพลาดที่ยกตัวอย่างได้ชัดเจนก็คือ
ค่ะ
1 มาสาย 2 ไม่ทวนสิ่งที่ทำงาน
อื มค่ะ
นะสิ่งที่ทำไปแล้วไม่เอามาทบมาทวนมาตรวจว่าดีพอหรือยัง
ไม่รอบคอบไม่ได้เลยค่ะ
ไม่รอบคอบอะไรแบบนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนที่สุด
ค่ะ
นะครับราศีพฤษภติดลบ4เท่ายังมีอีกหนึ่งราศีที่ติดลบเหมือนกันนะครับก็คือชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกเนี่ยก็จะมีเรื่องของอุบาทในดวงติดลบ2เท่านะครับ
คำว่าอุบาทว์ในดวงคืออะไรเหรอคะ
อุบาทในดวงของชาวราศีพิจิกเนี่ยในช่วงดวงเกิดนะครับมีเกณฑ์ดวงดาวสถิตแบบน่าเป็นห่วงอยู่นะครับก็คือมีดาวอังคารไปจะเอกับดาวพฤหัสบดีโดยลักษณะดวงที่เรียกว่านวัมชชาร์ตดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งความรอบคอบแต่ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวแห่งความใจร้อน
อืม อ
คืนหนึ่งรอบคอบช้าๆคนหนึ่งใจร้อน
ม ค่ะ อือฮึ
พี่แอลคิดว่าสองคนเจอกันใครชนะ มันยากมากเลยที่คนใจร้อนจะชนะคนรอบคอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนคนรอบคอบไปเจอคนใจร้อนมันก็เร็วไม่ได้ช้าไม่ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นข้อติดขัด
อืม ค่ะ
อาการอย่างนี้ทางโหราศาสตร์อินเดียเรียกว่าดาวไม่เข้าพวกมาส่งผลในที่เดียวกัน
อื
ทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยติดลบเรื่องการทำงานติดลบลงไป2เท่า
ม ค่ะ อืม
เคยทำงานสำเร็จเคยขายของได้วันละ100บาทก็ หารออกไป 2เท่าก็แปลว่าอาจจะได้เหลือครึ่งนึงอย่างนี้นะครับกระบวนการของชาวราศีพิจิกเนี่ยวิธีการแก้ไขก็คือเราต้องทำงานให้เร็วขึ้น
อ๋อ ราศี ค่ะ อื
แต่ทำให้ถูกวิธี
ม อือฮึ
จูปิเตอร์หรือดาวพฤหัสบดีคือทำด้วยความรู้ส่วนดาวอังคารที่แปลว่าเร็วเนี่ยเราก็ต้องตามใจดาวอังคารคือทำให้เร็วแต่ทำให้ถูกวิธี
อ๋อก็คือต้องมีหลักการในการทำให้เร็วขึ้น
ใช่ครับถ้าเกิดว่าเราทำเร็วแต่ว่าเราทำผิดวิธีหรือเราทำแบบที่เราเคยทำ
อือฮึ
บางครั้งไอ้แบบที่เราเคยทำมันไม่ดีมันไม่ถูกวิธีนะครับก็ต้องไปเรียนรู้เนาะว่าถูกวิธีเป็นยังไงอันไหนที่มันถูกต้อง
ไม่เคยไม่ได้ดี ค่ะ ค่ะอ๋อนี่
เนี่ยชาวราศีพิจิกดูแลตัวเอง
เข้าใจได้ชัดเจนเลยค่ะ
นะครับ
คือทำแบบถูกวิธี
ใช่ครับ
คือถ้าทำเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
เราต้องดูว่าวิธีไหนคือวิธีที่ถูกเราก็ต้องทำวิธีนั้น
ใช่เพราะว่าดวงเรามันไม่หนุน
ค่ะ
นะดวงเรามันไม่หนุนก็ต้องเอาสติปัญญาความรู้เนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาหนุนแทน
อ๋อดวงติดลบ ค่ะ
นะครับถัดมาเรามาดูข่าวดีกันบ้างนะ <laughs> เพราะว่า
ดูแล้วแดง
ราศีที่มีปัญหาก็พฤษภนะครับติดลบ 4นะครับแล้วก็ชาวราศีพิจิก
ๆค่ะ พิจิก ค่ะ
ติดลบ2เนาะก็ติดลบ4ก็คงได้รับความรุนแรงเยอะหน่อย
ค่ะ
นะครับชาวราศีกรกฎนะ
กรกฎ
กรกฎนะก็ประมาณ15กรกฎาคม
ค่ะ อือฮึ
นะครับถึง14สิงหาประมาณเนี้ยนะครับชาวราศีกรกฎเนี่ยตีบวกแหละ
ค่ะ อือ
นะเรื่องหน้าที่การงานบวก4เท่า
ค่ะ
นะบวก4เท่าเพราะนั้นจากเรนจ์ของคะแนนที่บวกบวกเนี่ยตั้งแต่บวก2ขึ้นไปเห็นกำไรแน่นอนนะ
โอ้ ค่ะ อื มฟันธง
ตั้งแต่มีบวก 2ขึ้นไปเนี่ยนะก็คือบวก3บวก4บวก5เนี่ยทำอะไรแล้วเห็นกำไรความสำเร็จลูกค้าชมแน่นอนนะครับ
บวกสอง ค่ะ อือฮึโอเคบวกสองไปกำไรแน่นอน
ชาวราศีกรกฎบวก4นะครับถัดมาชาวราศีอันนี้ต้องฟังให้ดีเป็น3ราศีที่บวกอยู่ในอันดับที่เรียกว่าเราเห็นความสำเร็จแต่เห็นยากถ้าไม่สังเกต
อืม
ก็คือความสำเร็จมีแต่ว่าถ้าไม่สังเกตดีๆเรามักจะคิดว่า
ธรรมดา
ธรรมดาเรามักจะคิดว่าไม่เห็นมีอะไรเลย
ค่ะ
นะการงานฉันก็เหมือนเดิมรายได้ฉันก็เหมือนเดิม
อืมแต่แอบสำเร็จ
แต่เขาไม่เอาเธอออกก็ถือว่าสำเร็จแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้ว
นึกออกไหม เรายังมีงานทำเรายัง
ยังทำได้ทำเหมือนเดิม
ได้ทำงานยังมีงานให้ทำเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จ
สำเร็จแล้ว
ไปเทียบกับราศีติดลบอันนั้นเขาลำบากกว่าเรา
อ๋อค่ะ
เป็น3ราศีที่มีคะแนนอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ว่าเป็นคะแนนเกณฑ์ดีธรรมดาคือบวก2คะแนน
ค่ะ ค่ะ
นะครับราศีสิงห์นะครับราศีกันแล้วก็ราศีตุล
ค่ะ
นะครับราศีสิงห์ราศีกันแล้วก็ราศีตุล 3ราศีนี้คะแนนตีบวกบวกที่ 2คะแนนนะครับ 2เท่าของทรัพย์ที่เรามีของการงานความสำเร็จที่เรามี3ราศีนี้ก็ไม่ต้องห่วงอะไรมาก
ราศีตุล ต่อ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเวลาคะแนนมันไม่ได้เพิ่มเติมเยอะเนี่ยเราก็ไม่ต้องทำเยอะ
อื ม
เมื่อเราไม่ได้ทำเยอะเราก็ไม่ได้เหนื่อยมากแต่ตัวเรามักจะรู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรดีเลย
อ๋อคือเราก็ทำเหมือนเดิมไม่ต้องไปรอบคอบหรือพยายามอะไรมากเหมือนพวกที่ติดลบแต่เราก็จะรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไม่ได้สำเร็จอะไรแต่อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีของคุณแล้ว
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ เป็นสิ่งที่ดีแล้วพอเราเอาตัวเราเนี่ยไปเทียบกับคนที่เขามีความสำเร็จมากกว่า
ค่ะ
เราก็รู้สึกน้อยกว่า
อาใช่
แต่พอเราเอาตัวเราไปเทียบกับคนที่เขาไม่มีเลยความสำเร็จเราก็รู้สึก
เราก็มีมากกว่าเขา
มากกว่าอย่างนี้นะครับแต่ว่าในหลักของโหราศาสตร์เนี่ยมาตรฐานมันมีอยู่แล้วนะฮะถัดมาจะเป็นราศีที่เริ่มสดใสสว่างนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงชาวราศีกรกฎไปแล้วเนาะได้ 4คะแนนบวกนะครับมาที่ราศีกุม
ค่ะ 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 ค่ะใช่ ราศีกุม
ราศีกุมนี้เพิ่มขึ้นไปบวก3 คะแนน้
โอ บวก 3
นะ 3เท่าของความสำเร็จราศีกุมบวก3เนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นภาวะบวก3คะแนนที่เกิดการกลุ่มรุม
กลุ้มรุม
กลุ่มรุม
ค่ะ
ก็คือมีดาวพุธแล้วก็มีดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาให้ผลด้วยกัน
อ๋อกุ้มรุม
ใช่ครับ
ค่ะ
ดาวพุธเนี่ยเขาทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะพูดอยากจะขายอยากจะหาที่ทางทำงานให้มันมากกว่านี้
อืม
ยุคนี้เป็นไหม
ดาวริเริ่ม
ยุคนี้เป็นไหมแบบไม่ได้ไปทำงานเขาให้
ค่ะ
work from home เราก็อยากหาทางที่จะทำนู่นนี่เพิ่มรายได้นะแต่ดาวจูปิเตอร์ดาวพฤหัสบดีครุเนี่ยท่านก็มาอยู่ตรงนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
ท่านก็มาบอกว่าอย่าพึ่งให้เรียนก่อน
อ๋อ
อย่าพึ่งให้ไปหาความรู้ก่อนอย่าพึ่งให้ศึกษาก่อนอย่างนี้
ค่ะ ให้ศึกษา ก่อน อืม
มันก็เลยอึดอัดหัวใจ
อ๋อ เป็นที่มาของกุ้มลุม
ใช่เวลาออกไปรับโชคที่ว่ามีบวกขึ้นมา3 คะแนนเนี่ยกลายเป็นว่าทำไปเรียนรู้ไป
ค่ะ อืม
เจ้านายก็จะบอกว่าทำไมเธอทำไม่ได้ติดขัดแต่เราก็เรียนรู้อยู่เราก็ไม่กล้าบอกใคร
ค่ะ
แล้วก็เรียนไปทำไปคุณลูกค้าก็อาจจะเริ่มจับไตเราได้หรือบางคนจับไตไม่ได้เราก็พยายามทำไปเรียนรู้ไปมันจะมีทั้งสำเร็จและมีทั้งผิดพลาดไปในด้วยกัน
อืม อืม อ๋อถึงแม้จะเป็นบวก3แต่ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้าง
ใช่ครับ
สำเร็จบ้างอืม
ใช่ครับเป็นสภาวะที่กุ้มใจ
กลุ้มใจ
กลุ้มรุมนิดหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
ถัดมาจะเป็นช่วงเวลาอันดีงามของชาวราศีที่มีคะแนนอยู่ในแดนสวรรค์
อือฮึ
ขึ้นแดนสวรรค์ไปแล้วก็คือได้แก่นะชาวราศีมิถุน
ได้เลย
ชาวราศีมิถุน
มิถุน
15 มิถุนายนนะครับถึงไปประมาณ14 กรกฎาคม 15 กรกฎาคมประมาณนี้
ค่ะ อ๋อเป็นชาวสวรรค์
ชาวราศีมิถุนบวกไปเลย6คะแนน
โอ้
บวกไปเลย 6คะแนนนะครับชาวราศีมิถุนในปีนี้เนี่ยได้อิทธิพลจากดาวอังคาร
บวก 6 ค่ะ
และจะมีดาวราหูเนี่ยเดินมาช่วยพอดีดาวราหูเนี่ยหลังวันสงกรานต์นะ
ค่ะ ค่ะ
หลังสุริยคติสุริยเทพเสด็จผ่าน ราศีเมษปุ๊บเนี่ยดวงของเมืองดวงของปีพอเข้าจังหวะเนี่ยดาวราหูจะไปบูสต์จะไปอัปเกรดจะไปเพิ่มคะแนน
อืม อืมค่ะ
ให้ชาวราศีมิถุนเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนเนี่ยจะเป็นคนที่มีโชคจากราหูหนุนหลังอยู่
อ๋อค่ะ
หนุนหลังอยู่นะครับจึงได้คะแนนด้านการงานบวก6 คะแนนนะอยากย้ายไปอยู่มิถุนยัง
6 ย้ายได้ไหม <laughs> ย้ายได้ไหม
<laughs> นะจริงๆไปหาคบไปหาทำงานด้วยกันกับชาวราศีมิถุนก็ได้พลังเข้ามา
นะ อ๋อ โอ้ยดีดีดีสมมติว่าถ้าปีนี้สมมติว่าของแอลเนี่ยติดลบ
เราอย่างนี้ ครับ
เราก็ไปหาคบหาสนิทกับเพื่อนที่มิถุนเราก็จะได้โชคได้ดวงของเขามาหนุนของเรา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง
เหมือนแบบตีบวก6ของเราลบ2 อุ้ยอย่างนี้ดีดีค่ะ
ใช่ ของเขา 6ของเราติดลบ2เหลือ 4โอเคละ
ค่ะ พออยู่ได้
เราอยู่ได้อยู่ได้เพราะว่าโลกใบนี้จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงในพระคัมภีร์เลยนะครับบุคคลไม่สามารถเจริญได้ด้วยลำพังตัวคนเดียว
พออยู่ได้ อ๋อ
เราเนี่ยทั้งสองท่านทั้งคุณแอลทั้งอาจารย์มงกุฎเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพราะมีแค่คุณพ่อหรือมีแค่คุณแม่
อืม อ๋อค่ะ
เราเกิดจากการรวมกันของสิ่งมีชีวิตหรือพลังชีวิตของพ่อกับแม่
สอง อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นบุคคลเวลาจะไปหาความสำเร็จใดๆเนี่ยใครที่คิดว่าจะทุกอย่างอยู่ในตัวคนเดียวได้อันนี้ผิด
อ๋อค่ะ
ดวงเราไม่ดีเราไปอยู่ใกล้คนดีขึ้นเหมือนกัน
อ๋อดีดี
นะครับชาวราศีมิถุนบวก6คะแนน
อืม
มีเจ๋งกว่านั้น
ค่ะ
ชาวราศีธนู
ราศีธนู
ชาวราศีธนูก็15 ธันวาคมนะครับ15ธันวาถึง
ค่ะ 14
ประมาณ
มกรา
14-15 มกราคม
โหยังมีแรง
ชาวราศีธนูเมื่อกี้มิถุนบวก 6ใช่ไหม
บวก 6 ค่ะ
ราศีธนู7คะแนน
โอ้ บวก7
ชาวราศีธนูนี้ถือว่าก็อยู่ในตำแหน่งโอเคนะ
ค่ะ
เพราะว่าชาวราศีธนูหลังจากสงกรานต์เนาะเกณฑ์ดวงเมืองเปลี่ยนแบบเปลี่ยนจริงๆอะนะตามหลักโหราศาสตร์เขานับสงกรานต์นะครับชาวราศีธนูเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีเดินออกไปอยู่ในตำแหน่งมหามิตร
อือฮึ อือฮึค่ะ
ปกติดาวพฤหัสบดีเนี่ยบ้านเขาอยู่ที่ราศีธนูแต่พอเลยวันสงกรานต์ปี2564ปุ๊บ
ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีคุรุเนี่ยจะไปอยู่ในตำแหน่งมหามิตรที่ราศีกุมนั่นทำให้คนที่อยู่ในราศีธนูเนี่ยจะมีเพื่อนใหม่
มหามิตร อืม อื
แล้วเพื่อนใหม่มิตรสหายใหม่ก็จะนำทรัพย์นำสมบัตินำสิ่งดีๆเนี่ยมาให้กับชีวิตของเรา
ม ค่ะ
นะชาวราศีธนูเนี่ยพลาดไม่ได้เลยถ้าเราอยากจะได้เพื่อนนะอยากได้แฟนอยากได้คนมาเสริมดวงช่วงนี้หนึ่งในตัวเลือกคือชาวราศีธนูนะครับ
ค่ะ อืม อือฮึ
ถัดมาจะเป็นไฮไลท์ละ <laughs> ยังไม่ใช่ของท่าน
อ๋อเหรอ
<laughs> ยิ้มตกใจนะ
<chuckles> กำลังแบบใกล้แล้ว
ชาวราศีเมษนะครับชาวราศีเมษนะครับเป็นชาวราศีที่จะมีหน้าที่การงานยอดเยี่ยม
ค่ะ อืม
คำว่ายอดเยี่ยมก็คือมิถุนได้6นะครับ6คะแนนชาวราศีธนูได้7 คะแนนแต่ถ้าเป็นชาวราศีเมษได้10คะแนนครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้
เต็มๆเลย10คะแนน
โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครลบ4นี้ต้องไปหาครบเมษเลยนะคะ
6ครบเมษก็จะมีผลกำไรมา6 เท่าก็โอเคนะครับชาวราศีเมษเนี่ยก็มีผลจากเกณฑ์ดวงขุมทรัพย์10คะแนนนะครับผลนี้มาจากอิทธิพลของดาวสุริยเทพทั้งใน
อืมใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ชาร์ตของโชคลาภ
ค่ะ
ชาร์ตของการงานชาร์ตของดวงหนุนเนี่ยนะครับรวมขยำกลุ่มรุมกันอีกแล้วแต่ว่าพากันเอาโชคเอาของดีๆมาให้
ค่ะ อืม
10คะแนนเต็มที่ราศีเมษ
อ๋อ อ๋อทุกอย่างนี่คือเต็ม10หมดใช่ไหมคะ
คะแนนเต็มหมายความว่าเต็มบริบูรณ์ที่เราจะหาได้
ค่ะ ค่ะ
ชาวราศีเมษเนี่ยมีดาวศุกร์มาช่วยอำนวยชัยเพราะฉะนั้นบุคคลที่เป็นชาวราศีเมษถึงเวลาที่คุณจะต้องตั้งใจทำงาน
ค่ะ
ลงทุนแล้วก็ให้ความเอาใจใส่เพราะสิ่งที่คุณเลือกสิ่งที่คุณทำมีโอกาสที่จะเปลี่ยนฐานะ
อืม อืม
สมมติเราเคยกินข้าววันวันหนึ่งค่าข้าวค่าอาหารเรา300 บาท
ค่ะ
ถ้าคุณตั้งใจทำงานในปี 2564 ถ้าเป็นชาวราศีเมษคุณสามารถเปลี่ยนฐานะตัวเอง10 เท่า
โอ้
ไปเป็นคนที่มีค่าอาหารกินอยู่แบบสบายๆวันละ 3,000 บาท
อืมโอเค ค่ะ
แบบไม่เดือดร้อน
โอ้
พอเข้าใจภาพนี้ไหม
เข้าใจค่ะ
คือฐานะเปลี่ยนไปแล้ว
อืมคือวันเนี้ย300แต่ว่าถ้าเราตั้งใจทำงานหรือว่าเราไปทุ่มเทกับงานที่เราทำ
กินวันละ 300 ครับ
ต่อไปเรากินข้าว3,000นี่แบบสบายๆ
ส บายๆเลย
ไม่ได้แบบกังวลอุ๊ยเดี๋ยวฉันจะโอ๊ย3,000แล้วเหลืออีกไม่เท่าไรอ๋อไม่ใช่
วันหน้าจะมีกินหรือเปล่าไม่ต้องคิดแล้ว
โอ้โฮสบายใจได้เลยกับราศีเมษนะคะต้องไปใส่ใจเรื่องการงานเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ ถ้าเป็นดวงเนี่ยในเรนจ์เนี่ยตอนนี้ชาวราศีเมษเนี่ยสุดเลย
ค่ะ อืม
แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งราศีก็คือราศีมีนนะครับราศีมีนเนี่ยคะแนนของเขาคือ11คะแนน
ค่ะ อืม
เมษว่า10นะมีน
ค่ะ
11นิ้วผมต้องเพิ่มอีกอันหนึ่ง
ต้องเพิ่ม <chuckles> ต้องขอยืมเลยค่ะ
นะครับเพราะว่าเกินทะลุเพดาน
ค่ะ
เหตุผลที่ชาวราศีมีนได้อยู่ตรงนั้นก็คือว่าดาวพุธ
ค่ะ
ซึ่งในตำนานมหาเทพเนี่ยท่านเป็นบุตรขององค์พระจันทรเทพเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวพุธอยู่ใกล้พระบิดา
อืม
คือดาวพุธเนี่ยท่านถูกขับไล่นะครับจากสวงสวรรค์แต่ว่าท่านก็ได้รับการฟูมฟักจากครูอาจารย์หลายคนดาวพุธเป็นดาวของการค้าโดยตรงเป็นดาวของธุรกิจถ้าเมื่อไหร่อยู่ตำแหน่งที่ใกล้ชิดกับสุริยเทพหรือพระจันทร์ก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ตามตำราถือว่าจะได้เงินทางลับ
อื
จะได้เงินได้กำไรได้เรื่องของผลความสำเร็จแบบในทางลับๆก็คือคนอื่นไม่รู้ว่าฉันพอจะมีคนอื่นไม่รู้ว่าฉันเพิ่งถูกหวยมาคนอื่นไม่รู้ว่าฉันได้งานตรงนี้เป็นแบบรวยเงียบๆสิ่งนี้จะเกิดกับชาวราศีมีน
ม อืม อ๋อ รวยเงียบๆรวยลับๆคือไม่ได้ ค่ะ
15 มีนาถึงประมาณ 14-15 เมษายน
อืม
นะครับก็11คะแนนเลย
บวก 11เลยนะคะ
เป็น12ราศีนี้มีนชนะเลิศ
ค่ะ
นะถัดลงมาก็เป็นราศีเมษแต่ราศีมีนด้วยความมันลับๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณสงบปากสงบคำไม่ได้โชคลาภจะกลับด้านจะหายไป
โอ้
เธอรู้ไหมฉันประมูลงานนี้ได้ฉันดีใจจังเลย
โอ้ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
นะกลับบ้านไปโพสต์ Facebook เนี่ยวันนี้ขายดีมากเลยพรุ่งนี้อาจจะขายไม่ได้เลย
เออโอเค
นึกภาพออกไหมครับ
นึกภาพออกแล้วค่ะราศีมีนต้องแอบรวย
ต้องแอบรวยนะต้องพยายามเก็บไม่อย่าเพิ่งให้ใครรู้รู้ตอนนี้แล้วดวงมันจะเคลื่อน
แอบรวย เดี๋ยวดวงอ๋อ
Okay.
ถัดมาราศีสุดท้ายนะราศีสุดท้ายเขย่าหัวใจชาวราศีมังกรนะครับชาวราศีมังกรตอนนี้ที่มันอึดอัดอยู่ตรงที่ว่าจริงๆชาวราศีมังกรโดยราศีชาร์ตเนี่ยดาวประจำของราศีมังกรคือดาวพระเสาร์ท่านก็มาอยู่ในราศีมังกรนี้แหละ
<chuckles> ลุ้นมาก ค่ะ
ก็ต้องน่าจะดีเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในนวัมชาชาร์ตเนี่ยคือชาร์ตแห่งบุญกุศลบุญบาปเนี่ย
อืม
เรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องของพลังงานถึงองค์เทพอะไรแบบนี้
ค่ะ
ราศีมังกรสถิตอยู่ที่มิถุนซึ่งการที่ราศีมังกรในนวัมชาชาร์ตสถิตอยู่ที่มิถุนร่วมกับดาวราหูเนี่ย
ค่ะ อืม
มันทำให้ชาวราศีมังกรอยู่ในตำแหน่งมรณะ
เออ
มรณะเรื่องอะไรมรณะเรื่องการเสี่ยงโชคทุกชนิด
ค่ะ อืม
แค่นั้นแค่นั้น
โอ้ ย
การงานไม่น่าจะมีปัญหาใดๆแต่เมื่อไหร่ที่เสี่ยงโชคชาวราศีมังกรจะได้คะแนนติดลบ4คะแนน
โล่งเลยค่ะ โอ้โอเคค่ะ
ทีนี้
ลุ้นมาก <chuckles>
คุณแอลแปลคำว่าเสี่ยงโชคว่ายังไงบ้างครับ
ถ้าของแอลเนี่ยหมายถึงเสี่ยงโชคเอาง่ายๆก่อนเราจะไม่ซื้อหวย
ครับ หนึ่งหวยไม่เล่นลอตเตอรี่ซื้อไหม
อ่าใช่ อืมถ้าบอกขนาดนี้แล้วก็ไม่ซื้อค่ะ
ไม่ซื้อ
งดก่อน
เสี่ยงโชคมีความหมายในทางโหรก็คือสิ่งใดที่เราไม่รู้กฎของมัน
อืม
เราไม่รู้กฎไม่รู้หลักการของมันแล้วเราไปยุ่งเกี่ยวแล้วเรารอคอยผลลัพธ์ของมันแบบปล่อยไว้กับดวงชะตาสิ่งนั้นืถือเรียกว่าเสี่ยงโชค
อ ม เสี่ยงโชคเออ
ยกตัวอย่างนะครับเราไปประมูลเพื่อที่จะขายของในสนามบิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องเปิดซองประมูลกันโครงการนี้ถ้าเราไม่รู้กฎของมันว่าต้องประมูลอย่างน้อยเท่าไหร่ถึงจะมีสิทธิ์ชนะไม่มีข้อมูลอะไรเลยเขียนตัวเลขไปตามอำเภอใจใช้ดวงไปอย่างนี้ชาวราศีมังกรจะเสียหายมาก
เออ ค่ะ จะใช้ดวงใช้โชคไม่ได้ เออค่ะ
ค่าวางเงินประกันเพื่อเข้าประมูลก็กินไปเรียบ
ค่ะ โอ้ค่ะ
หรือ เราอยากได้บ้านสักหลังหนึ่ง
ค่ะ
เราไปดูโครงการเขาบอกจอง 5,000 แล้วเราก็มาลุ้นเอาว่าเราจะกู้ผ่านไหม
อืม
เราเองก็ไม่รู้ว่าตรรกะของมันจะเป็นยังไงเราไม่รู้เราปล่อยว่าเดี๋ยวเราลองทำดู
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราเอาตัวเราไปแขวนอยู่บนโชค
อืม
ไอ้เงินค่าวางจองทั้งหมดก็จะถูกลิบสำหรับชาวราศีมังกร
มีโอกาสศูนย์เลย เออ ถ้าในเคสเนี้ยอาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเราอยากได้บ้านสักหลังหนึ่งเขาให้วางเงินดาวน์5,000แต่เรารู้หลักการพิจารณาของแบงก์
เห็นภาพไหม ครับ ครับ
ว่าต้องพิจารณาจากอาจจะเป็นรายได้อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายประจำอย่างนี้ถือว่าเราไม่ได้เสี่ยงโชคถูกไหมคะ
สมมติว่าตัวเราเนี่ยไปประเมินตัวเองกับแบงก์มาแล้ว
ค่ะ ใช่
ไปประเมินมากับแบงก์แล้วว่าเรามีภาวะพอจะไฟเขียว
ค่ะ
ปล่อยกู้ได้ประมาณเท่านั้นเท่านี้บาท
ค่ะ
วันหนึ่งเดินไปเดินเล่นเขามีโครงการเราจอง 5,000 จอง 10,000 คุณไม่ได้อยู่ภาวะเสี่ยง
ค่ะ
เพราะคุณเล่นเกมที่รู้กฎแต่ถ้าเกิดคุณฉันอยากได้บ้าน
อ๋อ สบายใจได้
5,000 เองวางไว้ก่อนแล้วฝันก็ฟุ้งแล้วตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้
อือฮึ ค่ะ
คุณเดินอยู่บนหนทางของการเสี่ยง
อ๋อ โอเค
ไอ้ 5,000 เนี่ยบินแน่นอน
ค่ะ
ถ้าเป็นชาวราศีมังกรนะ
การเสี่ยงโชคของอาจารย์ที่บอกว่าคือการไม่รู้กฎการไม่รู้กติกา
ใช่ครับ
ในกรณีที่เราซื้อหุ้นถ้าเราดูกราฟเราพิจารณาจากหลักการจากสัญญาณหุ้นนั้นเท่ากับว่า
ครับ สัญญาณซื้อขาย
ใช่อย่างเงี้ยเท่ากับว่าเรารู้กฎรู้กติกาถือว่าไม่เป็นการเสี่ยงโชคถูกไหมคะ
ก็ที่คุณแนวบอกนี่แหละมันมีกฎมันเลยมีสัญญาซื้อขายมันเลยมี
อืม
<coughs> ตัวสัญญาณมาบอกว่าจะขึ้นแล้วนะ
อืม
จะลงแล้วนะเมื่อข่าวมันมาแบบนี้มีผลกระทบแบบนี้แสดงว่าตลาดหลักทรัพย์เรื่องของหุ้นเนี่ยมันอยู่ในกฎ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีคนที่ไปทำอาชีพนี้คือเล่นหุ้นเป็นอาชีพเนี่ยนะเขาก็เลี้ยงตัวได้เพราะเขาเล่นตามกฎ
ค่ะ อืม
หุ้นไม่ใช่เรื่องโชคลาภ
ค่ะ
ไม่ใช่แต่ถ้าเป็นหวยเป็นลอตเตอรี่เป็นจับเบอร์
อะฮะอันนั้นโชคลาภ
เนี่ ยเรื่องโชคลาภ
คือที่เราไม่รู้กฎไม่รู้กติกาเขาว่าคือการเป็นการสุ่มออกอันเนี้ยเรา
ใช่ครับ
control อะไรไม่ได้อ๋อตลาดทุนนี่ไม่ใช่โชคลาภ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ใช่เพราะนั้นติดลบนะมีมังกรนะครับนะเว้นการเสี่ยงโชคทุกชนิดลบ4คะแนนนะครับชาวราศีพฤษภลบ4คะแนนนะครับและชาวราศีพิจิกลบ2คะแนนนะครับนอกนั้นสบายใจได้นะครับโดยเฉพาะชาวราศีเมษบวก10ชาวราศีมีนบวก11และรองลงมาก็เป็นชาวราศีธนูบวก7 และชาวราศีมิถุนบวก6ที่เหลือชิวชิวชิวขอให้เป็นปีที่เฮงและก็ก้าวหน้าในการงานทุกคนครับ
ค่ะ แน่ สบาย ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับโอ้ยอาจารย์ให้ความรู้ที่น่าประทับใจแล้วก็เข้าใจง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องของการงานในปี 2564 ของแต่ละราศีเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการดำเนินชีวิต หรือว่าเป็นข้อคิดข้อเตือนใจสำหรับเพื่อนๆชาวราศีต่างๆที่เราได้ฟังอาจารย์ไปนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบเข้าใจง่ายแล้วก็ชัดเจน และอย่าลืมติดตามของเรานะคะ EP ต่อไปของเราจะพูดถึงเรื่องความรักเป็นเรื่องสำคัญเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆนะคะที่แบบว่าจะดูว่าปีหน้าความรักของเราจะเป็นยังไงคนโสดอยู่จะมีคู่ไหมหรือว่าคบกันอยู่จะได้แต่งงานไหมดวงความรักเป็นยังไงอย่าลืมติดตามนะคะ และสำหรับ EP นี้นะคะพี่แอลแล้วก็อาจารย์มงกุฎนะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คนไหนคะแนนพุ่งขึ้นไปเยอะๆมันจะหมายถึงการแต่งงาน เรื่องของการมีตัวตนของคนที่จะรักเนี่ยมันปรากฏขึ้นได้ง่ายเขาดันไม่แนบแน่นกับเรา
ค่ะ
เขาก็คิดไปทางเวลาเราทุกข์เขาก็ไม่ช่วยเรา
ค่ะ
มันก็ไม่อยากได้แบบนั้นเนาะ
ค่ะ